สวัสดีครับ ผมอาจารย์ออสจาก Odika Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำคลิปการทำงานหนังขั้นตอนหนึ่งก็คือการตัดหนังนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยพอเริ่มทำงานหนังก็จะมี เอ่อ มีการพัฒนาคือจากซื้อเศษหนังมาทำงานก็ซื้อหนังเป็นตัวคราวนี้เริ่มตัดหนังเป็นตัวเนี่ยเราก็จะคิดมากนิดนึงเพราะว่าหนังมันมีราคาแพงกับเศษหนังนะครับ คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปที่มีประโยชน์สำหรับ คนที่เริ่มทำงานหนังที่ advance ขึ้นมานิดนะครับผมว่าจะตัดหนังกันอย่างไรให้มัน คุ้มค่าที่สุดแล้วก็ทำงานออกมาได้ดีนะครับ วันนี้หนังที่เอามา สาธิตเนี่ยก็จะเป็นหนัง bridle นะครับเป็นอิตาเลียน bridle นะครับก็คือเป็นหนัง จริงๆแล้วคือหนังฟอกฝาดเป็นหนังระดับ full grade เลยแล้วก็มาแว็กผิวให้ มีไขมันเพื่อ อ ใช้งาน ก่อนนี้เขาทำเป็นสายพวกเครื่องม้าคือต้องมีการแหวกกัน ความชื้นกันอากาศกันแดดกันฝนอะไรพวกนี้แต่ช่วงนี้ก็ทำมาเป็นงานแฟชั่นแล้วครับ bridle เนี่ยมีหลายประเทศที่ทำนะครับในอังกฤษก็มีในญี่ปุ่นก็มีนะครับโอเคมาเข้าเรื่องแล้วกันครับว่าเวลาเราตัดหนังนี้เราจะเริ่มยังไงขั้นแรกเลยเนี่ยผมให้ เอ่ออยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลอง สำรวจหนังก่อนจะตัดนะครับก็คือเอาหนังมากางแล้วก็ลองปัดดูเพราะบางทีมีขี้ฝุ่นมีอะไรเงี้ย ปัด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 ไปนะครับแล้วก็ ลองดูซิว่าเออเนี่ย หนังชิ้นหนึ่งแน่นอนมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะสวยงามทั้งแผ่นมันจะมีแผลไหมมีรอยแตกรอยยับตรงไหน ดูทั้งสองด้านเลยนะครับไม่ใช่ดูเฉพาะด้านผิวนะครับด้านท้องก็ต้องดูโดยเฉพาะด้านท้องนี่สำคัญเพราะว่า บางทีมันมีรอยยุ่ยรอยเปื่อยเนี่ย พอเราเอาไปขั้นตอนการผ่าการปอกแล้วเนี่ยไป ทำให้บางแล้วเนี่ย ไปเจอรอยยุ่ยรอยเปื่อยบางทีขาดนะครับขาดไปเฉยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าใน ชั้นหนังเขาเนี่ยอาจจะมี ปัญหามานะครับเพราะว่าหนังวัวเนี่ยต้องยอมรับว่า ไม่ใช่ พี วี ซี ไม่ใช่ไวนิล พี ยู นะครับมันต้องมีริ้วรอยธรรมชาติอะปกติมากเลยนะครับ โอเคคราวนี้ เรารู้แล้วว่าหนังเนี่ยมันมันมันมีแผลมีตำหนิมายังไงแล้วก็งอนิดนึง อ่าลองดูซิว่าเอ่อตรงเนี้ยมันแข็งมันนิ่มตัวหนึ่งมันจะไม่เท่ากันจะนิ่มแข็งไม่เท่ากันลองจับจับบิดบิดนิดนึงมันมีแตกมียับมีรอยร้าวไหมอะไรเงี้ยก็ อันนี้ก็จะได้เรื่องของการยืดหยุ่นของหนังนะครับที่เราจะต้องรู้ว่าอ่ามันมาแบบไหนนะครับ แต่ละตัวก็ไม่เท่ากันบางทีบางตัวเนี่ยอพอมันมีรอยร้าวหรือทำสีมันเนี่ยแล้วพอเราบิดงอมันแตกมาเลยก็มีนะครับอันนี้เราก็จะรู้ละ ส่วนนี้เราจะต้องทำยังไงกับมันเพื่อจะให้ใช้งานนะครับโอเคพอขั้นตอนต่อมาเนี่ยคือเรื่องของแพทเทิร์นที่เราจะ ตัดเราต้องมีไว้ก่อนแล้วครับไม่ใช่ว่าตัดก่อนแล้วก็ไปผ่าแล้วก็ อ่ากะกะเอาอันนั้นได้เหมือนกันแต่ว่าคุณจะใช้ งานหนังเนี่ยเศษเยอะมาก แล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะฝากไว้คือต้นทุนของหนังเนี่ยสมมติว่าหนังชิ้นเนี้ยเราคำนวณมาแล้วเป๊ะๆเลยอ่ะ ร้อยห้าสิบบาท คุณอย่าลืมนะว่าเวลาตัดจากตัวตัววัวแท้ๆเนี่ยมันมี curve มีเว้าไอ้ส่วนที่ต้องตัดทิ้งอย่างเงี้ย ร้อยห้าสิบบาทของมันเนี่ยมูลค่าของหนังมันอาจจะต้องขึ้นที่สองร้อยหรือสองร้อยกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่า เศษส่วนที่เราจะต้อง ทิ้งไปเสียไปพลาดไปมันต้องมีนะครับอันนี้คือการคำนวณต้นทุนด้วยแล้วก็ คราวนี้มาถึงเรื่องการทำงานให้มันคุ้มค่ากับหนังตัวหนึ่งเนี่ย ทุกตารางฟุตเนี่ยให้มันเป็น มูลค่าขึ้นมาแล้วใช้งานได้ดีต้องทำไงครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปนะครับผมหลังจากที่สำรวจหนังมาหนึ่งผืนและหนึ่งหนึ่งตัวที่เรา วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยเรารู้แล้วผมรู้แล้วว่าตรงไหน มันเป็นยังไงมันมีตำหนิตรงไหน ผมก็จะหยิบแพทเทิร์นชิ้นแรกออกมานะครับเป็น ชิ้นปก ชิ้นปกก็คือชิ้นที่ต้องโชว์ด้านหน้าของกระเป๋าอ่ะ ชิ้นนี้สำคัญมากเพราะว่า มันเป็นชิ้นที่อยู่ด้านนอกเราจะต้องเห็นตลอดเวลาแล้วก็ มันเป็นชิ้นที่ต้องมีความสัมผัสยืดหยุ่นสูง เพราะว่ามันเป็นหนัง ส่วนบริเวณของหนังที่ต้องเปิดปิดตลอดฉะนั้นเนี่ย ผมอยากได้หนังที่มันแน่นเรียบตึงและก็สวยด้วยฉะนั้นผมเจอละ พื้นที่ที่มัน งามที่สุดของตัวนี้ก็คือช่วงนี้นะครับ สวย เงาแน่นแล้วเราก็ เริ่มวางแพทเทิร์นไปเลยครับ แพทเทิร์นเนี่ยก็จะมีเรื่องทางหนังนิดนึงก็คือถ้ากระเป๋ามันงอลักษณะนี้โค้งมาด้านนี้เวลาเราพับเนี่ยผมก็จะดูจุดที่มันพับง่ายๆนะครับ บางทีงอแล้วมันแข็งบางทีงอแล้วมันอย่างอันนี้มันงอมาด้านนี้ ผมก็จะวางแพทเทิร์นที่มันพับมาแบบนี้นะครับผมโอเค ก่อนวางก็ดูกันเลยว่ามันติดแผลติดอะไรไหมอ่ะมันมีแผลไหมถ้ามีเราก็ พยายาม layout ให้มัน เนียนที่สุด คราวนี้พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยชิ้นต่อมาเราก็ต้องคิดแล้วว่าเรามีชิ้นอื่นอีกไหมกระเป๋า มันไม่ได้มีชิ้นเดียวชิ้นช่องบัตรชิ้นอะไรเงี้ย อ่าคราวนี้พอเรื่องของช่องบัตรด้านในเนี่ยมันอาจจะให้ความสำคัญน้อยลงบางทีมันโดนทับโดนปิดเนี่ยถ้าหนังมันจะต้องมีแผลเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราก็เข้าใจได้ว่าเออมันก็คงไม่เท่าไหร่ฉะนั้นผมก็เริ่มวางไปเลยนะครับ ปุ๊บ พยายามวางชิดที่สุดให้มันเศษตรงนี้น้อยที่สุดนะครับแล้วเราก็วาง อ่า ถ้ามันเป็นไปได้มันดีที่สุดก็คือวางให้มันเป็นเป็นจัตุรัสไว้ก่อนอ่ะเป็นแบบเป็นเหลี่ยมๆอะไรไว้ก่อนเนี้ย คือ มันจะง่ายต่อการที่วางชิ้นต่อไปอ่ะถ้าคุณวางขบเนี่ยพื้นที่ที่เสียมันก็จะมีเยอะขึ้นนะครับอันอันนี้ลองทำความเข้าใจก่อนนะครับผม เยอะขึ้น แล้วก็อย่างหนึ่งพื้นที่ต่อไปต่อไปก่อนที่จะว่าจะตัดเนี่ยอย่าเพิ่งใจร้อนนะวางคำนวณดูก่อนว่า มันได้ส่วนอื่นอีกได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ขอบข้างเนี่ยมันจะได้อีกสักสองชิ้นไหมอะไรเงี้ยลองเบียดเบียดไปทางมุมออกไปทางมุมให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่า อ่ามันจะได้ เศษที่เหลือเนี่ยที่เหลือมันจะได้เป็นเศษชิ้นใหญ่เพื่อไปทำงานได้ต่อไปนะครับผมก็อย่างเงี้ยผมก็พยายามจะหลบมุมตรงนี้เป็นแผลนิดนึงก็โอเค พลิกแพทเทิร์นก่อนตรงนี้ได้ไหมแล้วตรงนี้มาอีกชิ้นได้ไหมถ้าไม่ได้ขยับมาทางนี้นิดนึงได้ไหมอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็แพทเทิร์นเนี่ย ผมจะเขียนไว้ตลอดเลยว่าชิ้นหนึ่งเนี่ย แบบตัดชิ้นหนึ่งเนี่ยมีกี่ชิ้นอย่างชิ้นเนี้ยช่องบัตรมีสี่ชิ้นเนี่ย อ่าผมก็จะต้องมองและกะแล้วว่าเนี่ยสี่ชิ้นเนี่ยมันจะลง ส่วนที่เหลือของปกเนี่ยที่เราเน้นว่าสวยๆงามๆไว้ก่อนหนึ่งชิ้นเนี่ย มันจะลงได้ไหนแล้วพยายามวางให้มันชิด อ่าวางให้มันชิดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคอย่างนี้เป็นช่องบัตร เออไม่ใช่ช่องซิปนะครับ ถ้ามันขยับได้แล้วมันเป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเพื่อนๆลองดูนะครับ มันจะดีมากเลยคือส่วนเนี่ยที่เราเหลือเนี่ยมันเอาไปใช้งานอะไรได้ต่อเยอะพอมันเจอแผงเนี่ยเราก็หลบไปแต่อย่างน้อยเราก็ยังได้พื้นที่ที่มันใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ ตัดแบบบางคนเข้าใจว่าไปไปปอกไปผ่าก่อนยังไม่รู้ว่าจะใช้งานอะไรอ่ะอันนั้นก็สะดวกแต่ว่าข้อเสียของมันคือถ้าเป็นหนังราคาแพงเนี่ย เศษเศษตึมเลยอ่ะคือ มันเอาไปใช้อะไรได้บ้างอันนี้เราต้องต้องคำนวณต้องคิดก่อนทำงานนะครับเพราะว่า ยิ่งหนังยิ่งแพงขึ้นไปเนี่ยการทำงานก็ต้องระวังมากขึ้น โอเคคราวนี้พอเราได้ส่วนสวยงามไอ้ส่วนที่ไม่สวยมันทำอะไรได้ตรงนี้อย่างเงี้ยเป็นลายมีรอยแตกมีรอยจุดๆด้วยนะครับ บางทีทำงานผมต้องใช้แว่นขยายดูด้วยเพราะว่าแผลมันลึกไหมมันเป็นรอย อ่าสีหรือแค่เป็นรอยลึกอันนี้เป็นรอยลึกฉะนั้นเนี่ย ผมก็ต้องไปหาแพทเทิร์นที่มัน อยู่ด้านในทับซ้อนจนมองไม่เห็นเลยนะครับ โอเคตัวนี้คือตัวชั้นกลางนะครับมองไม่เห็นฉะนั้นผมก็สามารถวางไปได้เลย จากหนังที่ มันมีตำหนิเนี่ยผมก็จะวางไว้ด้านในเช่นตรงนี้เป็นแผลเนี่ย ผมจะวางไว้ในสุดจนมันทับจนมองไม่เห็นเลยนะครับ มันก็จะได้ส่วนที่โชว์มาที่สวยๆงามๆเราก็ลองลองอ่าลองพลิกลองปรับไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราพยายามเอาเอาชิ้นที่มันจะลงได้ว่ามัน อ่า มันลงได้ไหมถ้ามันลงได้ปุ๊บแล้วมันเกิดประโยชน์เนี้ยเราก็ต้องพยายามเล แพทเทิร์นลงไปให้มัน อ่าเศษน้อยที่สุดแต่ยังไงก็ต้องยังมีเศษนะครับยังไงหนังพวกนี้ทำงานถึงบอกว่าคำนวณต้นทุนหนังอย่าไปเป๊ะมากมันต้องมีเผื่อ อย่างตรงนี้เราลงได้ไหมหรืออีกชิ้นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ สำคัญมากเลยพวกนี้มัน ยากไหมก็ยากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่แต่ว่าคนที่ทำงานนานๆเนี่ยก็ เราก็จะมีความเข้าใจมี มีโจทย์มีตัวเลขอยู่ในหัวว่าเราจะทำงานแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ครับผมวันนี้ก็คงได้ความรู้เกี่ยวกับการ วางแผนก่อนตัดหนังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าถ้า มันเกิดประโยชน์แล้วมัน มันได้ผลต่อคนที่ดูแล้วเราก็อยากจะทำต่อไปถือว่าเป็นเป็น feedback ของผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับผม